FC โต๊ะนี้นะใส่ทองเต็มเลย นะครับ ไอ้หนุ่ม จ่าฝูงนี่ ประมาณกี่สิบบาทเนี่ย30 บาทหรือมั้งมาเนี่ยนะ มาผู้หญิงเนี่ยก็เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องทองเห็นน้องเขาใส่ทองแล้วก็ ผมเล่าเรื่องทอง เวลาผู้หญิงใส่ทองเนี่ย ไปตลาดนัดเขาจะมีตลาดนัดนะเขาจะมองผู้หญิงที่หุ่นกระเบ้อกระเบิ้ลหน่อยนะ หุ่นคือถ้าหุ่นเพียวๆหุ่นปากจัดอย่างนี้ก็ จะไม่เป็นเหยื่อของแก๊งนี้เขาเรียกแก๊งตกทอง เขาจะดูหุ่นที่เอาตะกร้าไปด้วยจะซื้อของระวังอะไรเงี้ย ไอ้แก๊งตกทองสมัยนั้นผมยังเป็นหัวหน้าชุด ปฏิบัติการพิเศษหัวหน้าชุดเฉพาะกิจ ที่ลพบุรีอยู่ มันจะมีแก๊งตกทองที่สระบุรีเนี่ย รู้สึกจะอยู่พระพุทธบาท หรือบ้านหมอเนี่ยนะครับเขาหากินเป็นแก๊งเลยแก๊งนี้ก็จะมี 5-6 คนจะมีผู้ชายอายุแก่บ้างหนุ่มบ้างแล้วมีผู้หญิงบ้างนะครับ ก็จะทำพอเห็นเหยื่อที่ใส่ทองเนี่ย เขาจะทำเป็นทองหล่นเข้าไว้ ทองหล่นเนี่ยเส้น10 บาทเลย แล้วบอกโอ้ยเจอทอง ผู้หญิงคนนี้ก็จะที่ใส่ทองเนี่ยก็จะเจอด้วย บอก พี่อย่าบอกใครนะแล้วก็จะมีกรรมวิธี หลอกว่า มีคนมาถามว่าใครเห็นทองหล่นไหม เพื่อให้ผู้หญิงคนที่เป็นเหยื่อเนี่ยตายใจว่า เฮ้ยมันมีทองหล่นจริงๆแต่ปรากฏว่าทองเนี่ย มันน้ำหนัก10 บาทแต่ทองของผู้หญิงใส่เนี่ย5 บาท5 บาท3 บาท2 บาทมันก็บอกว่า เดี๋ยว พี่เอาทองไปขาย พี่เอาทองไปขายนะ ได้เท่าไหร่เรามาแบ่งกันคนละครึ่งไอ้ผู้หญิงนี่ก็ตกเป็นเหยื่อ เอาทอง10 บาทไปขายบอกอ้าวแล้วเกิดพี่หนีไปจะทำยังไงอ่ะ ก็เอาทองเราเนี่ยที่ใส่ไว้ในคอเนี่ยค้ำประกันเขาไว้ก่อน นะไอ้นี่เอาทองไปขายไปที่ร้านทองไปขายก็หวังว่า โอ้ยคงได้แบ่ง ทอง5 บาทแล้ว นะแล้วจะมาเอาทองตัวเองกลับคืนเพราะกลับมาไม่เห็นแล้ว โดนแก๊งตกทองไป โดนกันเยอะมากแล้วมาร้องห่มร้องไห้นะครับ เราก็วางแผน ตามจับคือถ้าเข้าไปก่อเหตุในเขตพื้นที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยที่จริงมันคดี ง่ายๆคดีกระจอก แต่ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนเขาก็มาแจ้งความเราก็จำเป็นต้องไป ก็จับได้ยกแก๊งเลย พอจับได้ยกแก๊งเนี่ย มันเป็นคดีฉ้อโกง ฉ้อโกงก็ยอมความกัน ตกลงไปที่ร้อยเวรแล้วก็จะยอมความกันคดีก็ระงับไปคดีฉ้อโกงถ้าโกงเขา10 คนอย่างเงี้ยมันฉ้อโกงประชาชนยอมความไม่ได้แต่ฉ้อโกงราย2 ราย3 รายอย่างเงี้ย มันก็ ตกลงกันได้ไอ้พวกนี้ก็ไม่ติดคุกสักที พอตกลงได้ก็เอาทองคืนไปของคุณ5 บาทให้ค่าเสียหายเพิ่มมาอีก10,000 20,000แล้วมันก็ไปหลอกคนอื่นอีก พอไปหลอกคนอื่นเยอะเข้าเนี่ยผมก็ไม่ไหวแล้ว ก่อเหตุซ้ำซากผมบอกว่า ถ้าใครมาก่อเหตุในเขตพื้นที่ผมนะ ผมจะไม่ใช้กฎหมายนะผมจะใช้กฎหมายนักเลงนะ มันก็มาก่อเหตุในเขตพื้นที่ผมจริงๆครับผมตีได้ค้อนเลยค้อนตอกตะปูตีมือแตกเลยครับมาเนี่ย มือแตกเลยบอกเที่ยวนี้เตือน ตีได้ค้อนนะเที่ยวหน้าตาย ตั้งแต่นั้นก็ไม่กล้ามาก่อเหตุในเขตพื้นที่ผมอีกเลย นะครับจนผมโดนย้ายมาก็ ฟื้นอีกมันทำเป็นหมู่บ้านเลย เขาเรียกเป็นกิจกรรมของหมู่บ้านนะ ผมเข้าไปแล้วโอ้โหมันสอนกันอะไรกันตั้งแต่เด็ก
มาจากพระพุทธบาทค่ะ ส่วนมากจะ
หมู่บ้านอะไร
ตำบลขุนโขนอยู่ตรงหัวพานน้ำเนื้อค่ะ
ตำบลอะไรนะ
ตำบลขุนโขนค่ะ
โอ้ยอย่าไปเอ่ยชื่อตำบลเขาเสียหายมันเป็นกวนๆนี่มาจากพระพุทธบาทพอดีเลย
มันเป็นช่วงงานเทศกาลประจำปีคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่โอ้โหนี่แม่นเอาทุกตลาดนัดเลย แต่นะไอหัวหน้าแก๊งเนี่ยผมเห็นว่ามาอายุ40 กว่าแล้วผมก็เอาค้อนตีมือไปทีขู่มันนะ เพราะจับไปดำเนินคดีมันก็ไปยอมความกันอะไรกัน ใส่ทองเนี่ย ไอ้หนู มึงมีประโยชน์แค่ตรงยังไม่มีเมียเท่านั้นแหละ ถ้ามีเมียแล้วไร้ประโยชน์แล้วไม่ต้องใส่ละล้นๆอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยนะ ล้นๆอย่างนี้ดีกว่าเขาจะได้รู้ว่าเราจนเขาจะได้ไม่หวังกับเราไอ้นี่เขามาเหล่เรานะยิ้มให้หนูเนี่ยไม่รู้เขาชอบทองมึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ เผลอหลับเขายานอนหลับผสมเบียร์ให้กินแล้วจุกเลยหมดตื่นมาหมดเลยนะครับมา เมียซื้อให้ใส่ เมียซื้อให้ใส่ ขอให้ได้เป็นเมียหลวงเร็วๆนะ เอาเถอะเอาเถอะ มึงซื้อทองให้ผัวใส่เนี่ยอนาคตจะได้เป็นเมียหลวงเร็วๆนี้ มี FC แนะนำผมว่า ให้ผมทำกระเป๋าขาย
ใช่ค่ะ
กระเป๋าเนี่ย มันแพง ไอ้อันเนี้ยเขาตัดเนี่ยผมไปสั่งเขาตัดมาไง สั่งตัดผมก็ไปซื้อกระเป๋าตามห้างฮะยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้มันแพง10,000 กว่าบาท 8,000 บาทต่ำสุด 7,000 บาท ผมก็ให้ไปตัดบอกผมให้เอาหนังวัวนะ หนังแกะครั้งแรกเอาหนังแกะหนังแกะแล้วมันก็นิ่มไปพอใส่ปืนเข้าไปอะไรไปมันก็ย้วยเสียรูปเสียทรงผมก็บอกว่าเอาหนังวัวนะ หนังวัวหนังหน้าท้อง ก็ไปมีความรู้เรื่องหนังอีกนะครับ เพราะเป็นคนชอบถามไงความรู้ผมไม่เต็มแก้ว ตัวสุดท้าย ผมก็ไปให้เขาตัด แล้วก็ไปบอกแบบนะว่าต้อง1 ซิป2 ซิป3 ซิป4 ซิปแล้วก็ปิดเปิดอย่างเงี้ยนะฮะ สายสะพายตัดมา2 ครั้ง3 ครั้งก็ไม่ถูกใจนะครับจนกระทั่ง ครั้งหลังสุดเนี่ยบอกว่าให้ตัดแบบเนี้ย ให้ถูกใจหน่อย และ ผมจำราคาไม่ได้ว่ากี่ตังค์นะครับแต่ก็น่าจะ กี่พันไม่รู้ 2-3 พันอะไรอย่างนั้นแต่ว่าดีกว่าผมต้องไปซื้อราคาตั้ง 8,000 ตั้งเป็นหมื่น นะฮะปกติถ้าเป็นกระเป๋าผ้าผมก็ซื้อใบ400 กว่าบาท แต่ว่าถ้าเป็นกระเป๋าหนังนี่มันเวลาสกปรกก็เช็ดผมก็ซื้อมาหลายใบ4 ใบมั้งให้เจ้าออสนี่ใบหนึ่งมั้ง ของผมไว้2 ใบใช้พังไปใบแล้วนะฮะแต่ก็เป็น10 กว่าปีแล้วนะ16 ปีแล้วเนี่ยใช้มา16 ปีแล้วนะฮะแต่กระเป๋าแพงๆผมก็จะไม่ใช้นะฮะมันไม่เหมาะ เกรดไม่เหมาะกับผมมันต้องของที่หนึ่งของดีมีคุณภาพแล้วก็ ราคาไม่แพงนะฮะ เข็มขัดที่ผมใส่นี่ก็ <laughs> เส้นหนึ่ง นี่มีตัวเฮดด้วยนะเว้ยเนี่ย เส้น100 กว่าบาท เพราะอันนี้มันใส่ปืนได้ไงถ้าเป็นไอ้ Hermès อะไรมันใส่แล้วหนังมันนิ่มไง เอาหนังแกะทำ ไอ้อย่างนี้ผมก็ไปซื้อมา ครั้งแรกผมคิดว่า300 กว่าบาทแต่พอไปดูใน Lazada ใหม่อ้าวมัน125 บาทเองเนี่ยเลยกดมาอีกสัก6 เส้นนะฮะ มา โอ้ยเวลาไปซื้อร้านค้าแม่ ก็เอากำไรเกินกดผมสัก300 กว่าบาทเลย ผมก็ไปดูใน Lazada มีผมก็สั่ง Lazada นะฮะ